ปัญหายาเสพติด เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรง ต่อสังคมและเศรษฐกิจของประเทศ การจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืนต้องสร้างชุมชนให้มีความมั่นคงเข้มแข็งให้สมาชิก ในชุมชน มีความเข้าใจเรื่องยาเสพติดมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหา ตลอดจนมีความเมตตา ปรารถนาดีต่อกันพร้อมที่จะช่วยดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเต็มใจ และดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมสร้าง ความเข้มแข็งของชุมชน มาโดยตลอดขอเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงาน และสมาชิกในชุมชนทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความเจริญและร่มเย็นเป็นสุขขออำนวยพรให้ทุกท่าน ประสบความสุขสวัสดี มีความสำเร็จสมประสงค์ในสิ่งที่ดีงาม ทุกเมื่อไป
การดำเนินงานตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติของสถานีตำรวจภูธรบ้านนาสารได้ดำเนินโครงการโดยพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านจำนวนสองหมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่สองบ้านเฉียงพร้าและหมู่ที่หกบ้านหนองบ่อตำบลควนสุบรรณอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี
การดำเนินโครงการมีทั้งหมดสามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นเตรียมการ ขั้นตอนที่สองขั้นปฏิบัติการ และขั้นตอนที่สามขั้นส่งต่อความยั่งยืน
ในขั้นเตรียมการหลังจากกำหนดพื้นที่แล้วได้ประชุมวางแผนงานระดับสถานีตำรวจ โดยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกสายงานมีส่วนร่วมกับโครงการ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งชุดปฏิบัติการหลักประจำสถานีไว้รองรับการดำเนินงาน มีหัวหน้าสถานีเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ
ในขั้นเตรียมการนี้ได้ใช้สถานที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลควนสุบรรณเป็นที่ตั้งศูนย์ปฏิบัติการและวัดควนสุบรรณเป็นสถานที่ทำกิจกรรมบำบัด
ก่อนจะมีพิธีเปิดโครงการได้มีการจัดเตรียมสถานที่ ป้ายไวนิลประกอบด้วย ป้ายโครงการ ป้ายข้อตกลงร่วมกันหรือป้าย เอ็ม โอ ยู ป้ายคณะชุดปฏิบัติการหลักประจำสถานีตำรวจ ป้ายคณะกรรมการคุ้ม ป้ายคณะกรรมการกลั่นกรองคุ้มสีขาวและชุมชนสีขาว
ในส่วนการประสานงานเพื่อออกคำสั่งนั้นพันตำรวจเอกณัฐนนท์เกิดก่อรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อประสานการปฏิบัติในการขับเคลื่อนโครงการผ่านศูนย์อำนวยการปราบปรามยาเสพติดจังหวัด
ระดับสถานีตำรวจนายอุทัยเทือกสุบรรณ
นายอำเภอบ้านนาสารคอยขับเคลื่อนสั่งการและประสานการปฏิบัติในส่วนของภาคีเครือข่าย ผ่านศูนย์อำนวยการปราบปรามยาเสพติดอำเภอ
พันตำรวจเอกวรวิทย์เจริญสุภผล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านนาสาร ได้พบปะหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อร่วมการขับเคลื่อนโครงการในนามของการทำงานแบบภาคีเครือข่าย ซึ่งมีการตอบรับด้วยดี เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการได้ออกดำเนินการพบปะผู้นำชุมชน สืบสภาชุมชน วัด โรงเรียนเป็นต้น เพื่อแสวงหาความร่วมมือ แนะนำให้ข้อมูล ประชาสัมพันธ์โครงการ โดยมีนายฉัตรชัยแคล้วอ้อม กำนันตำบลควนสุบรรณ นายสมควรมากบุญ นายกการบริหารส่วนตำบลควนสุบรรณ ซึ่งเป็นผู้นำท้องถิ่น ให้การสนับสนุนโครงการอย่างเต็มที่
ในการแสวงหาความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ได้รับความเห็นชอบจากผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ให้มีการทำประชาคมระดับชุมชนหมู่บ้าน เพื่อสนับสนุนโครงการ โดยมีการกำหนดกติกาชุมชน สรุปปัญหาต่างๆในชุมชน
สำหรับทั้งสองหมู่บ้านได้แบ่งครัวเรือนออกเป็นคุ้ม คุ้มละไม่เกิน สามสิบห้า ครัวเรือน หมู่ที่สองจำนวนหกคุ้ม หมู่ที่หกจำนวนเก้าคุ้ม รวมสิบห้าคุ้ม โดยมีชาวบ้านในพื้นที่ให้ความร่วมมือรับผิดชอบเป็นคณะกรรมการคุ้ม ซึ่งได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการประจำคุ้ม คณะกรรมการกลั่นกรอง คุ้มสีขาวและชุมชนสีขาว
เพื่อรองรับการตั้งจุดตรวจ จุดสกัดป้องกันเหตุ ร่วมกับชุมชนในการตรวจป้องกันเหตุอาชญากรรมทั่วไป ตรวจบัตรพลเมืองสีขาวเป็นประจำตลอดภารกิจ จึงได้จัดให้มีการอบรมชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน โดยนายอำเภอบ้านนาสารอนุเคราะห์ในการจัดอบรม ซึ่งมีชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน จากตำบลอื่นๆ เข้าร่วมกิจกรรมด้วย
กระทั่งเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีพิธีเปิดโครงการณห้องประชุมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลควนสุบรรณ อำเภอบ้านนาสาร โดยนายอำเภอบ้านนาสารให้เกียรติเป็นประธานในพิธี
เข้าสู่ขั้นปฏิบัติการได้มีการประชุมวางแผนการทำงาน โดยได้กำหนดกติกาการตรวจปัสสาวะ ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่มีมติเห็นด้วยกับการตรวจปัสสาวะช่วงอายุ สิบสองถึงหกสิบห้า ปี ส่วนช่วงอายุต่ำกว่าและมากกว่า ให้มีการกลั่นกรองของชุมชน และจะต้องมีการตรวจปัสสาวะพระสงฆ์ ตรวจปัสสาวะบุคลากรในโรงเรียน
ซึ่งในพื้นที่ของโครงการมีวัดหนึ่งแห่ง คือวัดควนสุบรรณ ได้ผ่านการตรวจทุกรูป ได้จัดทำป้ายวัดสีขาว มอบถวาย ส่วนโรงเรียนมีหนึ่งแห่ง ได้ผ่านการตรวจ และได้จัดทำป้ายโรงเรียนสีขาว เพื่อมอบไว้เป็นหลักฐานยืนยันเช่นกัน
การประชาสัมพันธ์โครงการได้ดำเนินการหลายช่องทาง เช่น การออกรถกระจายเสียง แจกแผ่นพับ ออกพบปะพูดคุยเป็นต้น ส่วนการแสวงหาความร่วมมือ ได้ขอความร่วมมือในการแจ้งเบาะแส ผ่านโทรศัพท์ เบาะแสผ้าป่ายาเสพติด การแจ้งเบาะแสผ่านผู้นำท้องถิ่น หรือบุคคลที่ได้รับความเชื่อถือในหมู่บ้าน
ในการปฏิบัติการค้นหาผู้เสพ ได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ชาวบ้านในพื้นที่ ช่วยกันประชาสัมพันธ์ ชักชวนให้ผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เข้ารับการบำบัด นอกจากนี้ได้มีการออกตั้งจุดตรวจ จุดสกัด ซึ่งจากการดำเนินงานมีผู้เข้าบำบัดจำนวน ยี่สิบเก้า คน
เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้
ร้อยหกสิบแปด นายอุทัยเทือกสุบรรณ นายอำเภอบ้านนาสาร เป็นประธานในพิธี พิธีเปิดกิจกรรมบำบัด ณ ศูนย์บำบัดวัดควนสุบรรณ ได้กระทำพิธีตัดผมไฟ เพื่อรับผู้บำบัดเข้าสู่ศูนย์บำบัดอย่างเต็มตัว
ในการทำกิจกรรมบำบัดได้มีเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขอำเภอบ้านนาสาร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลควนสุบรรณและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้เคียงในพื้นที่ เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้บำบัด นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านนาสาร สำนักงานประมงอำเภอบ้านนาสาร วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองนาสาร วิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานี ปราชญ์ชาวบ้านอนุเคราะห์วิทยากรมาถ่ายทอดวิชาชีพให้กับผู้บำบัด
การทำกิจกรรมบำบัด เน้นกิจกรรมทางการแพทย์ในรูปแบบชุมชนบำบัด ซี บี ที เอ็กซ์ เน้นชุมชนมีส่วนร่วม วิธีการบำบัดจะไม่กระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวันของผู้บำบัด ใช้ลักษณะเช้ามาเย็นกลับ มีกิจกรรมสันทนาการ เช่น กิจกรรมดนตรี กิจกรรมกีฬา กิจกรรมประเพณีประจำท้องถิ่น จิตอาสาพัฒนา เป็นต้น
ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีวิทยากรต้นแบบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และคณะตรวจติดตาม ได้มาตรวจเยี่ยมให้คำแนะนำการดำเนินโครงการ ที่ศูนย์บำบัดยาเสพติดวัดควนสุบรรณ ตำบลควนสุบรรณ
หลังจากได้ทำกิจกรรมบำบัดจนครบตามระยะเวลาแล้วในวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีพิธีปิดกิจกรรมบำบัดในจำนวน ยี่สิบเก้า คนมีผู้ผ่านการบำบัดจำนวน สิบสอง คน ไม่ผ่านการบำบัด สิบสอง คน ดำเนินคดีตามกฎหมาย ห้า คน
ขั้นส่งต่อความยั่งยืน ได้ส่งมอบพื้นที่ให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลควนสุบรรณ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลควนสุบรรณ ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานพยาบาลในพื้นที่ ในการรักษาสภาพพื้นที่ เฝ้าระวัง ช่วยเหลือสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ ให้การศึกษาเป็นต้น และติดตามประเมินกลุ่มผู้บำบัดตามลำดับต่อไป
ในการประเมินผลลัพธ์ระยะยาวของโครงการจะประกอบด้วย การดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ สถานการณ์ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ลดลง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน จากสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ ความเชื่อมั่นของประชาชนต่อการดำเนินงานป้องกันปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ความพึงพอใจของประชาชนต่อการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และการประเมินผลลัพธ์ระยะยาวที่มีผลกระทบต่อชุมชนและการดำเนินงาน ซึ่งมีมิติดังต่อไปนี้
มิติที่หนึ่งด้านการป้องกันประกอบด้วย หนึ่ง จำนวนเครือข่ายชุมชนและอาสาสมัครที่มีส่วนร่วมดำเนินงานกับโครงการจำนวน เก้าสิบเจ็ด คน สอง จำนวนการรับแจ้งเบาะแสจากประชาชนเกี่ยวกับยาเสพติดจำนวน ห้า เรื่อง สาม จำนวนการจัดประชุมประสานงานกับชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน สิบเอ็ด ครั้ง สี่ จำนวนผู้ร่วมดำเนินโครงการที่เข้าร่วมฝึกอบรมให้ความรู้คณะกรรมการต่างๆและชุมชนเพื่อดำเนินโครงการจำนวน ห้าสิบสอง คน ห้า ผลการระงับเหตุหรือการก่อความเดือดร้อนในชุมชน หรือการจับกุมความผิดคดีที่รัฐเป็นผู้เสียหายจำนวน สิบหก ครั้ง หก การติดตั้งกล้องวงจรปิดจำนวน แปด ตัว เจ็ด จุดที่ปรับปรุงแสงส่องสว่างลดพื้นที่เสี่ยงและแหล่งมั่วสุมจำนวน หก จุด แปด ชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน อาสาสมัครตั้งจุดตรวจในชุมชน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือผู้นำชุมชนจำนวน สิบสาม ครั้ง
มิติที่สองด้านการปราบปรามประกอบด้วย หนึ่ง จำนวนการปฏิบัติการตรวจค้นในชุมชนหมู่บ้านในตำบลเป้าหมายจำนวนหกครั้ง สอง การจับกุมผู้ค้าที่อยู่ในชุมชนหรือผู้ค้าที่มาจากนอกชุมชนจำนวนห้าคน สาม สถิติคดีอาญาเปรียบเทียบในพื้นที่โดยมีผลการจับกุมผู้ค้าในพื้นที่ดำเนินโครงการเปรียบเทียบก่อนและระหว่างดำเนินโครงการห้วงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับมีนาคมถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนมากขึ้นปรากฏตามภาพฉาย สี่ การบันทึกข้อมูลในระบบซักถามได้บันทึกครบถ้วน ห้า คุณภาพการบันทึกข้อมูลผู้เข้ารับการบำบัดรักษาในระบบซักถามข้อมูลยาเสพติดมีคุณภาพมากกว่าร้อยละหกสิบ
มิติที่ สาม ด้านการแก้ปัญหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดประกอบด้วย หนึ่ง จำนวนผู้ใช้ผู้เสพที่ผ่านการคัดกรองบันทึกข้อมูลลงในระบบบอสตนำเข้าสู่การบำบัดตามกฎหมายและกิจกรรมต่างๆ มีการบันทึกครบทุกคน สอง จำนวนกิจกรรมบำบัดรักษาทางการแพทย์มีจำนวนมากกว่า สิบแปด กิจกรรม สาม จำนวนกิจกรรมบำบัดรักษาโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ซี บี ที เอ็กซ์ จำนวน ยี่สิบ กิจกรรม สี่ มีการจัดกิจกรรมการส่งเสริมการฝึกอาชีพให้แก่ผู้บำบัดในทุกรูปแบบ ผู้เข้าบำบัดร่วมกิจกรรมเกินกว่าร้อยละสามสิบ มีผู้ร่วมครบทุกครั้งเกินกว่าร้อยละห้าสิบ และได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์การทำงานสร้างรายได้ได้จริง ห้า การได้รับโอกาสทางการศึกษาต่อจำนวนหนึ่งราย หก การตรวจปัสสาวะผู้บำบัดได้ดำเนินการตามวงรอบนับแต่เข้าร่วมโครงการมากกว่าร้อยละแปดสิบ เจ็ด การดำเนินกิจกรรมนวัตกรรมใหม่เพื่อการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดซึ่งบรรลุผลอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้ชุมชนสามารถพัฒนามีผู้เข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบ คน แปด จำนวนผู้เข้ารับบำบัดที่สามารถลดละเลิกจนเป็นผู้ผ่านการบำบัดและได้หนังสือรับรองจากหัวหน้าสถานพยาบาลอาการเป็นที่น่าพอใจจำนวน สิบสอง คน
มิติที่สี่ด้านการบริหารจัดการประกอบด้วย หนึ่ง การจัดทำแผนที่เดินดินได้ดำเนินการครบถ้วนทุกคุ้มจำนวน สิบห้า คุ้ม สอง การแบ่งคุ้มได้จัดแบ่งเป็นไปตามคู่มือกล่าวคือคุ้มละไม่เกิน สามสิบห้า ครัวเรือน สาม คณะกรรมการคุ้มคณะกรรมการกลั่นกรองบุคคลและครัวเรือนสีขาวมีความประพฤติเหมาะสมจำนวนครบถ้วนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
สี่ กรอบปฏิทินการปฏิบัติงาน ไทม์ไลน์ แผนการดำเนินกิจกรรม และการบำบัดรักษาทางการแพทย์ ได้จัดทำไว้ครบถ้วนตลอดระยะเวลาของโครงการ ห้า สามารถสร้างผู้นำชุมชนที่สามารถขับเคลื่อนโครงการ หรือผู้ดูแลชุมชน ตามแนวทางของโครงการได้มากกว่า สิบห้า คน หก สามารถสร้างเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สามารถขับเคลื่อนโครงการ หรือดูแลชุมชนได้มากกว่า สิบสอง นาย เจ็ด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อบต.เขื่อนสุบรรณ ได้บูรณาการมีแผนและโครงการเข้าสู่แผนพัฒนาท้องถิ่นอย่างเป็นระบบ พร้อมจัดสรรงบประมาณ และขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพ
ให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิต